อ่ะหมดไปแล้วสองเกม ไปไหนแล้วล่ะต้อนกลับมาก่อน ยังยังไม่หมด
อ่าปรับดูว่าเขาใช้เครื่องปริ้นอะไรไหมอะไรนะ
ยังไม่หมดอ่ะอ่ะช่วงนี้มาถึงช่วงทำบุญกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาประมูลของกันดีกว่านะคะของประมูลของเรามีทั้งหมด
อ่าใช่ใช่ใช่ ช่วงสำคัญ
11 ชิ้นนะคะสำหรับของประมูลก็มีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น
แต่จะบอกไว้เลยแต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าประมูลไม่ต้องตกใจเฮ้ยอะไรประมูลอีกแล้ว
ว่า
วันนี้เราเรา
ไม่ไม่ได้แข่งตัวเลขกันสูงๆอะไรเงี้ยครับเราเอาไปทำบุญ
เราไม่ต้องมาแข่งกัน
ใช่แล้วสำ
ผมคิด ผมคิดคร่าวๆไว้แล้วว่าการเลี้ยงอ่าเขาเรียกว่าเลี้ยงคนตาบอดใช่ไหม
เลี้ยงคนตาบอดนะครับ
ใช้เงินโดยรวมแล้วประมาณ 5,000 บาท
อ่า
วันนี้เรามีทั้งหมด 80 คนนะครับด้วยด้วยความเก่งคณิตศาสตร์ของผม
ครับ
ผมคำนวณดูแล้วเนี่ย ตก <laughs> ตกคนเท่าไหร่ครับพี่นัท
เมื่อกี้เห็นกดเครื่องคิดเลขไม่ใช่เหรอ
ตกคนเท่าไหร่
หก หกสิบสองใช่ป่ะหกสิบสองจุดห้าใช่ป่ะพี่
60 กว่าบาทเอง 60 กว่าบาทนะฮะวันนี้เรามาในเมื่อเรารู้เราต้องเสียแค่
หกสิบกว่าบาทนะครับ อ่ะ
60 กว่าบาทเนี่ยเราก็มาสนุกสนุกกันได้นะฮะบัฟกันได้เต็มที่แต่ต้องมีการจ่ายนะฮะ
มีของของทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ประมาณ
11 ชิ้นค่ะก็จะมีของตรงนี้เลยนะคะอย่างตรงนี้
สิบเอ็ดชิ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราใส่เสื้อตัวใหญ่กันจังนะครับ
ทำไมครับ
อ่าไอเสื้อที่ใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวก็จะประมูลด้วยนะครับ
แอบแอบบอกไฮไลท์เขาก่อนด้วย
อ่า จะได้กลิ่น
แล้วก็
แอบบอกไฮไลท์ก่อนด้วยอีก
กลิ่น
ไม่ไม่คือเขาเขาเลือกมาแล้วให้มันใหญ่ๆนิดนึงถ้าถ้าถ้าแบบว่ารัดไปมันอาจจะบอกว่าเหงื่อออกเยอะไปไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อ๋
มันจะสัมผัสเรือน
จะเป็น
อ
ล่างมากไปหน่อย
จะเป็นกลิ่นฟีโรโมนของพี่นัท
โอ้โห
โอ้ย
ใช่ไหมฟีโรโมนเลย
ใช้ศัพท์ยากด้วยนะ
เป็นกลิ่นก่อน
โอ้
โอ้โหย
เขาเรียกฮอร์โมนฮอร์โมนฮอร์โมนพูดจะเสียหมดเลย
เอ่อ โทษโทษโทษอันนี้โง่จริง อันนี้โง่จริง
ฮอร์โมน
เออ
ฮะ
อ่ะอ่ะเริ่มประมูลชิ้นแรกกันเลยดีกว่า
ทำไม
ฮอร์โมน
ค่ะ
มาดิ
ฮอร์โมนฮอร์โมน
อ่ะ
เฮ้ยพี่โง่จริง
เกเขาไม่ได้เรียกเขาไม่ได้เรียกอันนั้นด้วยเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอะฟีโรโมนน่ะถูกแล้วเห็นไหมบอกแล้วโอ้โห
อะไรนะ ใช่ป่ะใช่ป่ะเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้มีความรู้นะแสดงว่าดมบ่อยดมบ่อยอ่ะครับ
อะไรนะ
ดมบ่อยไม่ต้องมายิ้ม
อะไรเดี๋ยว
เขาดมกลิ่นฟีโรโมนของผู้ชายบ่อย
โอ้ย อ่ะอ่ะ
เขาจะรู้
อ่ะของชิ้นแรกเลยดีกว่าที่ที่อยู่ในมือของต้อนนะคะ
อ่ะของชิ้นแรกครับ อันนี้ครับเป็นลายเซ็น
อันนี้อ๋อนี่ของต้น โอเค
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นลายเซ็นของต้อนเป็นตุ๊กตาหมีให้ต้อนเป็นคน
อันนี้ของต้นไม่เท่าไหร่แต่ว่า อันเนี้ยของต้น มันหมายความว่ายังไง ภาษาท่าทางของพี่มันคืออะไร
ไม่กลัวกลัวโดนกินเกินอะไรไงกลัวโดนกินเกิน
ตุ๊กตากรุงศรีมีมูลค่าทุกตัว ถึงแม้จะมีลายเซ็นใครก็ตามนะฮะ อ่ะ
อ่ะให้ต้นเป็นคนเริ่มเลยดีกว่าว่า
อันนี้ของนัท
อยากกำหนดราคาเท่าไหร่ เริ่มต้นราคาเริ่มต้น
มีขั้นต่ำไหมพี่นะให้ฮาวเวิร์ดกำหนดขั้นต่ำเพราะเขา
อ่ะ
อะไร
จะมีการคิดคำนวณอย่างดีอย่างถูกต้องแล้ว
หนึ่งบาท
คิดว่า
หนึ่งบาท
หนึ่ง
เอ้า
หนึ่งบาท
ตุ๊กตาที่มีกลิ่นอะไรนะ ของต้นอ่านั่นแหละหนึ่ง
ฟีโรโมนเออ อุ้ยใช่ เอ้ย
กลิ่นฟีโรโมนกลิ่นฟีโรโมน
โอ้ ไอ้นี่ทำภาพโพสพี่เสียไปด้วยนะเนี่ย
ตุ๊กตามันไม่มี
โอ้
ทำไมพี่ต้องมาพูดคำอะไรอย่างนี้
อ่ะอ่ะเริ่มราคาราคาเริ่มต้นเหรอคะเริ่มต้น
เริ่มต้นที่ไหนนะเริ่มต้นที่ไหน
ฮะ
ห้าสิบ
อ่ะ
อ่ะทำไมมันอัพไปห้าสิบเท่าขนาดนั้นอ่ะ
ห้าสิบ
มันจะได้อีกสิบบาทก็จะได้เพิ่มเงินละสองบาทได้
อ่า
เพิ่มขั้นต่ำต้องห้าบาทเท่านั้น
เออ อ่ะห้าบาทขึ้นไปนะคะเริ่มต้นที่
ไม่ใช่มาห้าสิบห้าสิบยี่ห้าตังค์อะไรอย่างงี้ไม่เอา
เออ มันคิดยาก
ดูดู
มันคิดยาก
ดูแนวดูแนวยากจนไปนิดนึง
อ่าโอเค โอเค ตามนั้นนะคะ
ที่นี่หน้าตาเนี่ยจะกินทุกคนผมรู้ มีคนมีคนมีคุณวุฒิแล้ววัยวุฒิบ้างนะครับ เริ่มต้นที่
เขาเรียกมีฐานะ
ห้าสิบห้าสิบครับ
อ่ะห้าสิบค่ะ ห้าสิบห้าด้านนู้น
อ่าห้าสิบห้าครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เจ็ดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ตรงโน้น
เจ็ดสิบ
ตรงโน้นครับ
ฮะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับ
แปดสิบด้านหลังค่ะ
แปดสิบครับเอา
อ่ะ หนึ่งร้อยบาท
อะไรฮะ อะไรฮะแปดสิบห้า
ทำไมร้อยหนึ่งแล้วเหลือแปดสิบห้า
ร้อยหนึ่งแล้วค่ะพี่ร้อยหนึ่งแล้วค่ะหนึ่งร้อยแล้วค่ะ
เอาครับขึ้นมาร้อยครับ
หรือว่าเห็นว่าร้อยหนึ่งมันมากเกินไปสำหรับตุ๊กตาตัวนี้
เฮ้ย คุณไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งกับตุ๊กตาผม คุณเงียบๆไปเลยแป๊บหนึ่งนี่มันนี่มันชื่อของผม ผมมีสิทธิ์ตุ๊กตาตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะตกลงเท่าไหร่
อ่ะหนึ่งร้อยฝั่ง
หนึ่งร้อย
คุณมีสิทธิ์แค่ถามราคาเท่านั้น
นู้นด้านนู้นเท่าไหร่คะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านนู้นด้วย
อ่าหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยห้าบาท
ห้าบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าบาท อ่ะด้านนู้นค่ะ
สองร้อยครับ
ยัง
อะไรครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโถชูเลขสองอันนี้ว่าสองร้อย
ร้อยยี่สิบค่ะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ครับ ร้อยห้าสิบ
อ่ะร้อย
ผมนึก
โอ้โห
ห้าสิบค่ะ
ว่าจะถอยราคาลงมาอีกรอบ
สาวการบินไทยใจป้ำมากครับตอนนี้ร้อยห้าสิบครับ อ่าต่อไปมีใครมากกว่านี้ไหมครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
ร้อยหกห้า
ร้อยหกสิบห้าอ่ะร้อยเก้าสิบค่ะ
ร้อยเก้าสิบอ้าว
อ่ะมีอีกไหมคะอ่ะร้อยเก้าสิบอ่ะฝั่งนี้สองร้อย
เอาละแล้วจะบัฟกันเองทำไมข้างล่าง สองร้อยครับสองร้อยแล้วเว้ยสองร้อยแล้วเว้ย
อ่ะสองร้อยครั้งที่หนึ่ง
อ่า
อ่า
เอ้า
อ่ะสองร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อ่ะฝั่งโน้นฝั่งโน้นห้าร้อย
ห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อยค่ะ
พี่มั่นใจแล้วเหรอครับ
เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นไปสูงไปเปล่า
อ่ะ
รีบเหรอรีบเหรอ
ห้าร้อยห้าร้อย
ไม่มันยังมีอีกหลายตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ เรามีสิบเอ็ดชิ้น ฉะนั้นห้าร้อยเราให้เลย
อ่ะ ห้าร้อยนะครับหนึ่งสองสามเคาะครับ อ่
อ่
เอ
า
าห้าร้อยให้
อ
เราจะไม่
เลยนะคะ
สูงไปกว่านี้
เดี๋ยวมาติดต่อทีมงานด้านนี้เลยค่ะ
ถือว่าเป็น
ไม่เท่าไหร่อ่ะอย่างต่ำก็แค่ห้าร้อยเอง
เอ๊ะเมื่อกี้พูดว่านี่เป็นการประมูลเล่นๆนะครับดูจริงจังอะ
โอ้โห ข่มกันสุดๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแพงเสื้อกิโลโมนพี่เนี่ย ครับ
อ่ะรับไปเลยนะคะ
เอาตั้งราคาห้าร้อยหนึ่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
โอ้
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่าครับ
มาติดต่อทีมงานเลยอ่ะ.